สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมโชคคนบ้านบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้เรื่อง แคลเซียมกันนะครับ และวิธีนำไปใช้งานกันนะครับ อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าแคลเซียมเป็นธาตุอาหารที่สำคัญสำหรับพืชนะ มีบทบาท ในการเจริญเติบโต และ พัฒนาอย่างสมบูรณ์ แคลเซียมที่เหมาะสมสำหรับพืชวันนี้ผม ยกมาสี่รูปแบบนะ ที่ใช้ สำหรับพืชของเรานะครับ 1. แคลเซียมไนเตรตนะครับ ก็มีอยู่ในสูตร 1500 นะ เป็นแหล่งแคลเซียมที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ 2. แคลเซียมคาร์บอเนต เป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีนะครับ แต่มีค่า pH สูงนะ อาจทำให้ดินเป็น ด่างได้นะครับ ถ้าใส่ปริมาณที่เยอะนะ ดินที่เหมาะกับใส่แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยต้องเป็นดินกรดจัดนะครับ หรือว่าดินกรดนะ 3. แคลเซียมซัลเฟต เป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ และช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินด้วยนะครับ อยู่ในปูนยิปซัมนะที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ หาซื้อมาได้นะครับ มาใช้ได้เลย 4. แคลเซียมแอมโมเนียม ไนเตรต เป็นแหล่งแคลเซียม ที่มีไนโตรเจนสูง เหมาะสำหรับพืชที่ต้องการไนโตรเจนสูงนะครับ ก็มีอยู่ในปุ๋ยเม็ดนะ สูตร 30-00 นะครับ นะ จะแตกต่างกับแคลเซียมไนเตรตนะแคลเซียมไนเตรตจะ 15-00 แคลเซียมแอมโมเนียม ไนเตรต 30-00 นะ คือคล้ายๆว่ามาผสมกันนะครับ ระหว่าง 21-00 กับ 15-00 นะ ก็จะกลายเป็น 30-00 ก็จะเรียกว่า แอมโมเนียม ไนเตรตนั่นเองนะครับ อัตราที่ผมใช้ในสวนของผมเนี่ย เหมือนต้นกล้วยนะครับด้านหลังของผมนี้นะครับนี่ ผมจะใส่อยู่ 1-2 กำมือนะ ต่อต้นนะครับผมจะใส่3 เดือนครั้งนะ สำหรับสวนของผมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปรับชมการใส่ ปูน แคลเซียมของผมกันเลยนะครับวันนี้ผมจะ ยกตัวอย่าง ผมจะใส่โดโลไมต์นะครับเพราะว่า บ้านผมเนี่ยหลังจากฝนตกเนี่ย เนื่องจากน้ำฝนเนี่ยมีค่าเป็นกรดนะ แล้วก็ ปูน โดโลไมต์ของผมเนี่ยมีค่าเป็นด่าง ก็เลยใส่เพื่อที่จะปรับค่า pH ให้เป็นกลางๆนะ หลังจากฝนตกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่โดโลไมต์นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ค่า pH ดินของเราเป็นกลางๆนะ ก็ให้ใส่ยิปซัมได้เลยนะครับพร้อมแล้วก็เริ่มใส่ ปูนโดโลไมต์กันเลยนะครับ นี่นะครับกล้วยของผมนะกล้วยไข่นะครับเนี่ย นี่ ก็ต้นนี้ก็1กำมือนะครับนี่กำมาเต็มๆแบบนี้นะครับโรย นะโรยไปรอบๆเลยนะครับ ดูปริมาณต้นเล็กต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ก็2กำมือนะ นี่ นะครับ1กำมือก็โรย นี่นะโรยไปทั่วๆเลย นี่นะโรยทั่วๆเลยนะครับ1กำมือ เพื่อ เพิ่มแคลเซียมให้กับกล้วยของเรานะ นี่นะใส่แบบนี้เลย โรยไปรอบๆเลยนะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าฝนเนี่ยของผมช่วงนี้น้ำท่วมขังนะครับเนี่ย ดินน่าจะเป็นกรด ก็เลยต้อง เติม ปูนขาวปูนโดโลไมต์ ให้กับ ต้นกล้วยของเรานะ นี่ ก็โรยไปแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่นะครับโรยแบบนี้เลยนะ ถึงกับมือนะครับโรยไปรอบๆเลย รอบๆต้นกล้วยของเรานะ นี่ ต้นกล้วยของเราก็จะได้ เพิ่มความแข็งแรงนี่ และปรับสภาพดิน ที่เป็นกรดให้เป็น กลางๆนะ นี่ ก็โรยแบบนี้เลยนะครับเนี่ย โรยไป รอบโคนต้นกล้วยของเรานะครับเนี่ย นี่โรยไป รอบๆโคนกล้วยเลยนะครับ รอบนี้ผมใช้โดโลไมต์นะครับ ในโดโลไมต์นี่จะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมนะ จะไม่มีซัลเฟอร์หรือว่ายิปซัมนะ ถ้ามีก็มี อยู่ใน ปูนยิปซัมนะแต่ปูนยิปซัมจะมี แมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็กำมะถันนะ ก็จะใช้เหมาะสำหรับใช้ดินที่ ออกด่างๆนะดินเป็นกลางนะ ถ้าดินเป็นกรดอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราใส่ปูนยิปซัมก็ยิ่งจะทำให้ ดินเป็นกรดเพิ่มขึ้นนะครับ เราต้อง ตรวจค่า pH ดินของเราอย่างสม่ำเสมอนะ อย่างของผมเนี่ยดิน ค่อนข้างเป็นกรดนะก็เลยใส่ โดโลไมต์นะครับ ก็โดโลไมต์มีค่าเป็นด่างนะ นี่ ก็เลยใส่ โดโลไมต์ ก็เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ ต้นกล้วยของเรานะสร้างภูมิคุ้มกัน นี่ใส่ลงไป ให้ได้แมกนีเซียมเพิ่มมาด้วย นี่ใส่อย่างนี้เลยง่ายๆของผมต้นละ1กำมือโดยประมาณนะครับ ดูรู้ไหมนะรอบนี้ ในโดโลไมต์จะมีธาตุแคลเซียม แมกนีเซียมนะ แตกต่างกับยิปซัมนะยิปซัมจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันนะ นี่นะครับ ก็โรยไปแบบนี้เลยนะครับ1 ถึง 2 กำมือนะแล้วแต่นะก็ผมส่วนมากจะ1กำมือ ใส่3 เดือนครั้งนะครับ ยิ่งหลังฝนตกเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะในการใส่ปูน โดโลไมต์นะครับ เนี่ย โรยไปรอบๆอย่างนี้เลย นี่นะ1กำมือ นี่นะครับ นี่โรยไปรอบๆเลย นี่เมื่อใส่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ขาวๆเป็นวงกลมนะ นี่นะครับ นี่ นี่นะ ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่นะก็แบบเป็นวงๆกลมๆ นี่ นี่นะครับนี่ดูขาวๆ ก็ 3 เดือนครั้งนะของผม นี่
ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดูคลิปของผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ